อ่านะครับผมคลิปนี้ก็มาทดสอบอีกก่อนส่ง งานให้ลูกค้านะครับผม WiFi audio นะใช้กับมิกเซอร์ได้ทุกรุ่น นะครับผมระยะไกลแน่นอนถ้ามาอยู่ในกล่อง Modify ของผม นะครับอ่าวิธีการใช้งานก็จะเป็นกล่องส่งหนึ่งตัวตัวนี้กล่องส่ง ตัวนี้กล่องรับนะครับผม ตัวนี้เขาจะรับเสียงจากบลูทูธตัวนี้นะ บลูทูธนะครับวิ่งเข้ามาเสียบกับกล่องส่งนะครับก็จะเสียงก็ออกกล่องรับ วิธีการจับคู่ง่ายๆครับพี่ตัวนี้ผมจับคู่เรียบร้อยแล้ว ผมก็เปิดสวิตช์กล่องส่งเลยนะแล้วก็กล่องรับ ถ้ามันจับคู่กันไฟก็จะติดค้างนะนี่ไงแบบนี้เลย ค้างแบบนี้ นะครับผมอ่ะ นี่ก็ใช้งานได้ทันทีนะเสียงแล้วก็เปิดเรียบร้อยแล้ว อ่าฟังเสียง อ่า เสียงเขาจะดังตรงหูฟังผมนะอยู่ตรงคอคอผม จะติดหูฟังอยู่ นะประมาณนี้ อ่าจะได้ยินเสียงอยู่นะ ประมาณนี้เลยอ่าเดี๋ยวจะเอากล่องไว้ตรงนี้ กล่องตั้งไว้ตรงนี้ทีนี้กล่องรับ กล่องผมจะพาเดินระยะชมระยะ กล่องเขาจะอยู่ตรงหน้ารถนะผมจะเดินไปดูทะลุไปนู่น อ่าประมาณสักร้อยเมตร ตอนนี้หันหลังให้เลย เสียงก็มีเพลงเพลงติดอยู่นะเพราะว่าผมเอาหูฟังคล้องคอไว้ อืม ผมกำลังเดินมา ระยะนี้ก็สามสิบสี่สิบเมตร อืม นะจะอยู่หน้ารถนะ ตัดระบบได้นะเดี๋ยวตัดระบบก่อน ผมจะปิดเพลง จะปิดระบบ อ่าเสียงไม่มีนะทีนี้เปิด อ่า ยังติดนะยังติดเชื่อมต่อกันได้ปกติเลย ระยะนี้สามสิบสี่สิบเมตร อ่าเดี๋ยวไปต่อ เดี๋ยวไปต่อ ตอนนี้หันหลังให้เลยนะหันหลังเลยผมจะยืนบัง เดินหันหน้ากับหลังไปทางนู้นแต่ว่า ผมจะบังข้างหลัง อ่านะครับมันจะขวางทางผมอยู่ ผมจะยื่นกล่องไปข้างหน้าแต่ว่าเสามันจะบังข้างหลัง แต่ถ้าเดินถอยหลังอย่างนี้ก็โอเคนะสบายสบายไม่มีปัญหา อ่าระยะนี้ ระยะนี้ก็ห้าสิบหกสิบเมตร อ่าแล้วตัดระบบนะตัดระบบฟังนะ อ่าปิด ไม่มีเสียงเพลงนะอ่าเปิด อ่าติดเหมือนเดิม นี่เชื่อมต่อระยะไกลด้วยนะครับอยู่หน้ารถเหมือนเดิม ทางนู้นนะครับห้าหกสิบเมตรแล้วเอาเดี๋ยวไปต่อ ไปที่สักร้อยเมตรมันจะติดไหม เดี๋ยวจะตัดระบบ ผมจะตัดระบบ แล้วก็จะเปิด ระยะร้อยเมตรนะระยะร้อยเมตร เดินไปต่อ อ่า รีวิวในหมู่บ้านนะนี่รีวิวในหมู่บ้าน หันหลังเดินเลยหันหลังเดิน นะครับผมเออ เสียงก็ยังติดอยู่นะ อ่ะเริ่มเริ่มเริ่ม เริ่มบางเริ่มขาดประมาณนี้ อ่ะตอนนี้ระยะระยะสักประมาณร้อยเมตรร้อยเมตรกว่าแล้วก็มีบังรถสองคัน รถเขาจะขวางอยู่สองคันอ่าทีนี้ผมจะตัดระบบนะประมาณร้อยเมตรละร้อยเมตรกว่าแล้วตอนนี้ ตัดระบบ เสียงไม่มีแล้วอ่าเปิด อ่าติดอยู่ ระยะเชื่อมต่อยังเชื่อมได้อยู่นะครับ กล่องอยู่หน้ารถนะอ่าลองอีกที นะ ฟังเสียงเพลงกันนะได้ยินเสียงเพลงอยู่นะ ตัดสวิตช์ อ่าเปิดสวิตช์ อ่าติด ประมาณนี้เลยครับหลักร้อยเมตรขึ้นนะ อันนี้จะเดินกลับ <laughs> ครับชัดแล้ว ไกลไกล อ่ะตอนนี้นะพร้อมส่งงานอีกตัว นะครับส่งงานอีกตัวนี่ สบายสบายตัดระบบสบายห้าสิบหกสิบเมตร อ่าปิด เปิด อ่ามันติดเหมือนเดิม อ่า ระบบ เสียงสเตอริโอซ้ายขวานะครับผม อ่า โม เสา นะกล่องรับและกล่องส่งนะครับมันจะได้ไกลขึ้น นะครับไกลแน่นอนนะครับผมไกลกว่าอยู่ในมิกแน่นอน เป็นร้อยเมตรขึ้นไปนะครับประมาณนี้เลย นะใครสนใจนะครับผม ก็สามารถ ทักสอบถาม ทักสอบถามใต้คอมเมนต์เข้ามานะครับ ประมาณนี้เลย ระยะนี้ สี่สิบถึงห้าสิบ เมตรสบาย นะครับตัดเสียงยิ่งสบาย ตัดระบบ เปิด อ่าเชื่อมต่อเหมือนเดิม นะครับ เสียงก็จะเบาหน่อยนะเพราะว่าผมใส่หูฟังคล้องคอไว้ ประมาณนี้เลยกล่องอยู่หน้ารถ เหมือนเดิม ไปใช้กับมิกเซอร์นะครับ นี่ กล่องส่งอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าสำหรับใครที่สนใจก็สามารถสอบถามมานะครับขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ